เกาะตรงเปลวซอกก้อนชะห้อนหิน รากนิดเดียวเกี่ยวไว้ไร้ซึ่งดิน ไม้ยังดิ้นรนสู้อยู่สบาย เราเป็นคนต้องทนสู้ดูเยี่ยงไม้ อย่าท้อใจต้องสู้สู่เป้าหมาย หวังไดมอนด์จึงต้องฝ่าความท้าทาย ถึงจุดหมาย ปัญหาสิ้น กินออเซล สวัสดีค่ะ ท่านมหาเศรษฐีทุกท่าน วันนี้ครูแก้วตาขออนุญาตนำบทกลอนท่อนต้น จากครูเจ้าฟ้ามหาจักรีคนที่สามอาจารย์สุเทพแท่งประกิต แล้วก็มา modify ช่วงปลายให้เข้ากับบริบทของ Top Up Tourist นะคะ เพื่อมาบอกให้พวกเราทุกคนได้มีพลังในการดำเนินธุรกิจอย่างมุ่งมั่น เพราะเป้าหมายของเราสวยงามเหลือเกินค่ะ ดิฉันครูแก้วตาประภาส หรือครูแตงนะคะ ตำแหน่งในบริษัท Top Up Tourist ก็คือเพร์ลป้ายแดงพร้อมกับท่านรองชนันทรค่ะ เป็นตำแหน่งที่ดิฉันเปลี่ยนความรู้สึก ว่าชีวิตของดิฉันเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นครูเท่านั้น เพราะถ้าทราบจากข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ครูแตงเป็นคนไม่มีประสบการณ์ด้านการขาย ไม่เคยทำธุรกิจใดๆเลยมาทั้งชีวิต วันนี้มาเจอ Top Up Tourist จึงทราบว่า มนุษย์เราอะนะคะ สามารถเรียนรู้พัฒนา ได้หลายด้าน วันนี้ดิฉันอาจจะไม่ชำนาญในอาชีพเสริมที่มีรายได้หลัก แต่มั่นใจอนาคตที่จะเกิดขึ้นจากการเลือกของตัวเองเนี่ย น่าจะบทเป็นบทพิสูจน์ในเรื่องของความมุ่งมั่นศรัทธาอย่างไม่มีข้อแม้ค่ะ ดิฉันอย่างที่นำเรียนไปในเบื้องต้น ดิฉันสำเร็จเพราะมองปัญหาเป็นโอกาส แต่คนที่มองโอกาสเป็นปัญหาอาจจะไม่สำเร็จหรือสำเร็จช้า เพราะคุณมัวไปโฟกัสปัญหาจนเสียเวลาในชีวิตค่ะ การขยายธุรกิจของครูแตงในเริ่มต้น ใช้หัวเจาะค่ะ คือโปร วี ไอ พี แต่ตอนเนี้ยการแนะนำจะเริ่มต้นการประหยัด และการได้รับผลประโยชน์มากกว่า เพราะบางครั้งถ้าเราไปมัวโฟกัสในจุดที่จะทำให้เราต้องมานั่งแก้ปัญหารายวันเนี่ย มันก็จะทำให้เราเดินไปช้า เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาก็มีให้แก้อยู่นะคะ เพราะในจังหวัดกระบี่ ในประเทศไทยยังมีจุดบอดของทั้งสามเครือข่ายในเรื่องของสัญญาณ แน่นอนค่ะ วันนี้ดิฉันได้ลดรายจ่าย ตามที่ตั้งใจไว้ในการสมัคร แต่นอกเหนือจากการที่ได้ลดรายจ่ายแล้ว สิ่งที่ได้รับคือกำไรค่ะ ดิฉันกำไรตั้งแต่สามวันแรกของการที่เข้ามาขยายและบอกต่อในสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เรารัก ให้กับคนที่เราหวังดี ไม่ได้หยุด ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นค่ะ upline หรือโค้ชตุ๊กของดิฉันเนี่ย ได้บอก ได้แนะนำ ได้ทำให้เห็น ได้เป็นกำลังใจ โค้ชของดิฉันเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ ที่ทำให้เรือจ้างลำหนึ่งเนี่ยฝ่าคลื่นลม ไปจนถึงเป้าหมายนะคะ หรือไปถึงฝั่ง ในวันนี้เนี่ย อยากจะย้อนหลังไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว ดิฉันสมัครนะคะ เข้าเพื่อประหยัดในขั้นต้นในวันที่หนึ่งกุมภากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เมื่อใกล้ๆเพิ่งผ่านมานี่เองค่ะ ได้ใช้เวลา ยี่สิบหก วันค่ะ ดิฉันได้ขึ้นสามตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งแรกตำแหน่ง Sapphire ตำแหน่ง Jade แล้วก็ตำแหน่ง Ruby ดิฉันขยายต่อวันละคน แล้วก็คือใต้สายงานก็มีการขยาย ก็ไม่มากนักแต่สามารถรักษายอด หนึ่งแสนได้อีกในเดือนมีนาคมนะคะ จากการที่ประกาศชื่นชมว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ย ครูแก้วตาจะขึ้นตำแหน่งเพร์ลเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันสู้ต่อ ทำไมพูดอย่างนี้ จริงๆธุรกิจไม่ได้ยากอะค่ะ แต่ด้วยภาระของงานหลัก ที่ดิฉันทำอยู่เนี่ย เนี่ยดิฉันเป็นคนที่กำอนาคตของลูกๆของดิฉันเอาไว้ เนื่องจากดิฉันเป็นครู เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ฉันตระหนักตลอดมาก็คืองานหลักและงานที่ดิฉันชอบ ดิฉันมุ่งมั่นมาจะไม่ให้กระทบเลย เพราะนั้นในการขยายในการไปแนะนำในการไปบอกต่อ ดิฉันจะใช้ช่วงเวลาหลังเลิกงานประจำก็คือห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็การที่ออกไปขยายห้าโมงเย็นนั้นน่ะ บ้านของดิฉันกับสถานที่ทำงานอยู่ห่างกันเจ็ดสิบกิโล ดิฉันมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นข้าราชการบำนาญอายุเก้าสิบปี ที่จะต้องมาดูแล ค่ะแน่นอนที่สุดการบริหารจัดการเวลา การบริหารจัดการเพื่อให้ทุกคนที่ตัวดิฉันดูแลไม่ได้รับผลกระทบ เป็นสิ่งสำคัญเหนือยิ่งอื่นใดนะคะ ดิฉันต้องทำความเข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่ว่า บางครั้งดิฉันอาจจะมาช้า เพราะการที่เราเป็นลูกเนี่ยค่ะ มาช้าคุณพ่อคุณแม่ก็จะตั้งตารอเพราะว่าท่านไม่มีภาระงานเหมือนกับตอนที่ท่านเป็นข้าราชการอยู่ ท่านจะเฝ้าคอยว่าดิฉันกลับมาเมื่อไหร่ นั่งมองเมื่อดิฉันขับรถออกไปทำงาน ตอนยังไม่สว่าง เพราะตัวดิฉันจะถึงโรงเรียน ประมาณหกโมงครึ่งตั้งแต่เป็นครูนะคะ สิ่งนี้ก็คือภาระหลักที่ฉันบอกไปว่าดิฉันต้องบริหารจัดการเวลา ให้กับตัวเองเพื่อทำธุรกิจ ที่เป็นอาชีพเสริมแต่เป็นรายได้หลัก ให้เต็มที่ด้วยนะคะ พอเดือนเมษายนนะคะซึ่งเป็นเดือนเกิด นะคะดิฉันเกิดวันที่ยี่สิบแปดเมษายนซึ่งถือว่าเป็นสิริมงคลในชีวิตอย่างสูงสุด เพราะวันที่ดิฉันเกิดเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลอง ในการ แต่งงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ถือว่าดิฉันเป็นคนที่คุณแม่บอกว่าตอนดิฉันเกิดเนี่ย มีการเปิดเพลงดังลั่นทั้งหมู่บ้านเลยเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ วันแต่งงานของในหลวง รัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นพ่อของแผ่นดินเรานะคะ ค่ะ ตำแหน่งเพอร์ที่ดิฉันได้รับคือเป้าหมาย ที่ดิฉัน ตั้งเอาไว้นะคะดิฉันวางชีวิตเอาไว้อย่างเป็นสเต็ป นะคะว่า ถึงตรงนี้แล้วดิฉันจะต้องทำอย่างไรนะคะการวางเป้าหมายเนี่ยเป็นการทำให้มนุษย์เนี่ยไม่หยุดฝัน เป้าหมายต่อไป นะคะ ปลายปีหกสี่ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในสถานะที่ยังเดินอยู่แบบนี้นะคะดิฉันมั่นใจว่า ตำแหน่ง Blue Diamond รับ สองเปอร์เซ็นต์ จาก All Sale ทั่วโลกเนี่ย น่าจะเป็นไปได้ ได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ครูแตงปักธงเอาไว้ ว่าจะใช้ทั้งกำลังกายกำลังสติปัญญาและความเป็นกัลยาณมิตร ไปจับธงชัยแห่งชีวิตด้านธุรกิจให้จงได้ ค่ะ วันนี้นะคะ ในสภาวะที่ บริษัท Top Up Tourist มีความสมบูรณ์ ทั้งในเรื่องของแพลตฟอร์ม ทั้งในเรื่องของมีบุคลากรที่เป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจ ความเอื้ออาทรการช่วยเหลือกัน นะคะโดยไม่คิดว่าใครอยู่สายไหน มีปัญหามีอุปสรรคนะคะพวกเราก็ช่วยกันแก้ นะคะเมื่อคืนได้เปิดคลิปของท่านประธาน นะคะที่โค้ชเชียนเป็นคนนำมาแชร์ทำให้ดิฉันได้ประโยชน์หลายอย่างที่จะแก้ปัญหา ในพื้นที่ที่มันเป็นจุดบอดของสัญญาณ ในจังหวัดกระบี่มีจริงๆค่ะ มีจริงๆแต่การที่ มีอุปกรณ์ที่สามารถ แทนระบบ Wi-Fi ที่เราต้องจ่ายตังค์ เป็นรายเดือนนะคะ อย่างบ้านดิฉันนี่ใช้ Wi-Fi ของบริษัท ที โอ ที นะคะเป็น ปีละเดือนละสี่ร้อยสิบเจ็ด สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท บางบ้านใช้ สาม บี บี เจ็ดแปดร้อย นะคะเรามีอุปกรณ์ที่สามารถ ใส่ซิมของเราเข้าไปนะคะแล้วก็สามารถแชร์ Wi-Fi ได้ซึ่งอันนี้เป็นจุดแข็ง ดิฉันถือว่า ทำงานอะไรก็ตามถ้าเรามีจุดแข็ง นะคะเราสามารถแก้ปัญหา ที่เราจะต้องเผชิญเผชิญอยู่ทุกวัน เพราะมนุษย์นะคะ ต้องการใช้ ในสิ่งที่ตัวเองลงทุนไปแล้วให้คุ้มค่า เพราะนั้นเมื่อดิฉันนำสิ่งดีๆไปให้เขา ดิฉันรู้ว่าเป็นสิ่งดีแน่ แต่ คนที่ไปแนะนำใหม่ก็จะต้องใช้เวลาพิสูจน์เหมือนกับพวกเราทุกคนเหมือนกับที่ท่าน รองเหมือนกับท่านคุณนายวันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ ว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันใช่เงินมันเข้าแน่ นะคะระบบมันเสถียร โทรออกไม่อั้นทุกเครือข่าย นะคะพวกเขาเหล่านั้นก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เหมือนกัน นะคะ สถานการณ์โควิดที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มันจะเป็นจุดที่ทำให้บริษัทของเราซึ่งมีจุดแข็งในเรื่องของการ สามารถขยายได้ทางออนไลน์เนี่ย ก็ถือว่าพวกเราโชคดี ค่ะ วันนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านประธานเคน ท่านรองประธานคุณรุ้งที่สร้างแพลตฟอร์มดีๆ นะคะขอบคุณโค้ชจัมโบ้โค้ชพี่หมู โดยเฉพาะอาจารย์โดม อาจารย์โดมนี่ถือว่าเป็นครูของดิฉันเลยถึงแม้เราไม่ได้เจอตัวเลยนะคะ แต่ทุกคลิปที่อาจารย์โดม ผลิตขึ้นมาเนี่ย ดิฉันจะนำไปส่งต่อให้กับสายงานหรือคนที่เป็นกลุ่มมุ่งหวัง ให้เขาเข้าใจนะคะก่อนที่จะ นำ การขยายเข้าไปสู่ตัวเขาจริงๆดิฉันจะเปิดทางด้วยการส่ง ข้อมูลดีๆไปให้เขาก่อนนะคะขอบคุณคุณสุดรัก ขอบคุณคุณสรวีคุณสุริยันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีที่เป็นคนดึง Top Up Tourist เข้ามานะคะสามีบอกว่าเขามีหน้าที่หาเงิน แต่คนที่จะกำหนดการใช้เงินก็คือ ตัวภรรยาเพราะฉะนั้นเมื่อเขานำสิ่งดีๆมาให้ดิฉันไม่ปฏิเสธตั้งแต่วันแรก นะคะวันนั้นโค้ชตุ๊ก กับคุณสุดรัก สองทุ่มแล้วยังอยู่ที่ทุ่งสง ไกลกันเกือบร้อยกิโลอะค่ะ แต่โค้ชตุ๊กและคุณสุดรัก ขับรถมาจากทุ่งสงมาถึงบ้านดิฉันนี่เกือบสามทุ่ม
บอกตรงๆว่า
มา มาถึงไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ เขียนใบสมัครทันที โดยที่ยังไม่ได้ศึกษาแผนไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ถือว่าสามีเป็นบุคคลสำคัญที่นำธุรกิจเข้ามานะคะ และเดี๋ยวตัวดิฉันสมัครตัวสามีสมัครต่อ ดิฉันก็ได้รับ เงินเข้าใน inbox ทันทีนะคะ เพราะนั้นโค้ชตุ๊ก นะคะเป็นเป็นหัวใจของธุรกิจที่ทำให้ครูแก้วตาถึงวันนี้ได้ นะคะ ฝากอาจารย์โดม ให้ทำคลิปดีๆ นะคะ ฝากโค้ชทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องแก้ว น้องแก้วเป็น เป็นนักเรียนที่น่ารัก เป็นนักเรียนที่ดิฉันจะเอาไปกล่าวถึง จะไปบอกกับลูกๆว่าการศึกษาเนี่ยเป็นการสร้างใบเบิกทาง แต่สุดท้ายของคนจริงๆเนี่ยก็คือการมีสถานะที่มั่นคง บนพื้นฐานของอาชีพที่สุจริต ทุกคนมีความสามารถต่างกัน แต่ความสามารถที่เราสามารถพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นได้เนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ นะคะ รวมถึงขอขอบคุณใต้สายงานทุกท่าน นะคะ ดิฉันทำได้ทุกคนก็ทำได้เรามาตั้งเป้าร่วมกัน แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายด้วยกันนะคะ ฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งค่ะสำหรับช่วงท้าย อย่าอายที่จะบอกใครๆว่าเราทำอะไร อย่าอายที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับใครๆ อย่าอายที่จะบอกความสำเร็จของเราให้กับใครๆ เพราะนั่นคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราก้าวไปสู่เป้าหมาย ที่เราตั้งเอาไว้ในทุกอาชีพ ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณ